อย่าป้ากำลังทำให้ดูอ่ะ
ตลาดตลาดนัดหน้าโลตัสนะคะ มีเพลงฟังด้วย
นั่งดีๆค่ะนั่งดีๆพี่โบเอาอะไรนะนี่เหรอ
น้องเหนือ
ตังเปล่าเนี่ย
ดูแม่ค้าขาวขาว <laughs>
ขอบคุณครับเร็วลูก ขอบคุณครับ
อะไรเนี่ย โอ้ย หยิบเอาลูก
ไม่ต้องไม่ต้องเอาลูกมันตกแล้วมันร่วงแล้ว
บรรยากาศดีแท้
อันนี้มาใส่อีหยังจ้ะ สามสิบบาท ส้มเครื่องไหมถึงอหย่างส้มเครื่องจ้ะเฉาก๊วย อ่ะ
โอ้โห เมฆสวยจัง
ไอ้ตังป้าเดี๋ยว
ดนตรีเพราะๆ
ไอ้ลูกแต่ตังป้าเนาะ ได้แล้วลูก เนี่ย มาเดี๋ยวครับ
โอ้กว่าจะได้เงินกัน <laughs>
ระวัง
โอ้ย กลัวคนอื่นเขาจะชนตัวเองบ้างหรือเปล่าเนี่ย
ชนอย่างเดียว
อุ้ยลมมาแล้ว ค่อยชั่วหน่อย
เย็น เย็น ไม่เป็นไร
ส่งเพลงต้อนรับบรรยากาศ ริมทะเลหน่อย
ไม่มาใช่ไหม
เออร้องเพลงเพราะใช่ปะ ได้บรรยากาศมากเลย <laughs> ชอบละของเย็นๆน่ะ เจ้าเอ๋ย ลม เจ้าขา
ใจเปล่า ใจไหม ใจไหม
เอ อ
มาขายเฉาก๊วยให้ป้าเลย
น้องเหนือชอบอ๋อสองคำสองอย่างเลย อร่อยไหมลูก คลิปนี้ยายฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกเอ่อคอมเมนต์ค่ะ
อยากกลับบ้านแล้วลูก
สวัสดีจ้า